ส่วนที่ดี มีซ่อนอยู่ในชั่ว ซึ่งสอนให้ เต็มตัว ไม่ยั้งท่า มันสอนอย่างเจ็บช้ำเป็นธรรมดา แต่มันสอนลึกกว่า เมื่อได้ดี ชั่ว มันสอน มากกว่าหรือจริงกว่า มันสอนได้ดีกว่าความสุขสี สอนดีกว่าให้กลับตนจนถูกวิธี เกลียดกลัวชั่ว กว่าก่อนนี้ ดีอย่างจริง ให้ศรัทธา วิ่งหาพระศาสนา เรียนสิกขาภาวนาเป็นอย่างยิ่ง สัตว์นรก หมกอยู่ ยังรู้ติ่ง ตัวของตัวเพราะ ชั่วสิงสอนรุนแรง ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 mhz ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้านี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 27 เมษายน 2567 แรม 4 ค่ำเดือน 5 ซึ่งเป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือน เดือนนี้ความร้อนก็ยัง ไม่ ลดลาวาศอกลงไป แม้ว่าวันก่อนนี่ฝนจะตกลงมาหาใหญ่ แต่ก็หายไปแล้ว แต่คิดว่าน่าจะมาอีก สักระลอกในเร็วๆนี้ นะ จะมาหรือไม่มาก็ขอเรา ทำใจให้สบาย ร้อนกายยังดีกว่าร้อนใจ วิธีการคลายร้อนมีหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการ ดื่มน้ำ เปิดพัดลม หรือว่า หาที่สงบสงัด ทำจิตให้สบาย นี่วันก่อน เมื่อ <coughs> วันพุธที่ผ่านมา การสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ ไม่ว่าผู้คนมากมายนะ ครั้งนี้จัดขึ้นที่วัดดอนคลาน รอบนี้นี่คนมาก ทั้งเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานของรัฐและก็ประชาชนในพื้นที่ มีมากกว่าครั้งก่อน แต่มีพัดลมหลายตัวช่วยคลายร้อน ในวันนั้นก็มีสามเณรภาคฤดูร้อนจากวัดลานแซะ ก็ไปร่วมกิจกรรมด้วย สามเณรก็คือเด็กนะ เป็นที่เข้าใจกัน ก็ธรรมชาติของเด็กก็มีซุกซนบ้าง พระพี่เลี้ยงพระอาจารย์ท่านห่มจีวรให้เรียบร้อยก่อนออกจากวัด ระหว่างทางก็ค่อยหลุดทีละนิดทีละหน่อย พอไปถึงสถานที่กิจกรรมสวดมนต์ สามเณรหลายรูป จีวรก็ร่วงไปอยู่ที่ <laughs> ท้องที่พุง ที่สะเอวตามภาษาของเด็ก อาตมาก็เข้าไปช่วยจัดจีวรให้ใหม่ มีสามเณรรูปหนึ่งท่านก็ถามว่า หลวงพี่มาจากวัดไหนครับ เอ๊ะหน้าคุ้นๆนี่มาจากวัดลานแซะใช่ไหม อาตมาก็ยิ้มยิ้ม ใช่ไหมเณรโดยดีเณรบอกว่าใช่จำได้ บอกว่าแล้วนี่หลวงพี่จำผมไม่ได้เหรออะไรจำ สามเณรวัดตัวเองไม่ได้วะ <laughs> ตามภาษาของเด็กๆอาตมาก็เลยบอกไม่ใช่วันก่อนนั้นไปเยี่ยมเฉยๆจริงๆอยู่วัดบ้านสวน ระหว่างที่มีการสวดมนต์นี่อย่างที่บอกตามภาษาของเด็ก ความอดทนเขาต่ำ อันนี้ไม่เกี่ยวกับอากาศร้อนนะ แต่ว่าธรรมชาติของเขาชอบเล่นซุกซนอยู่แล้ว แล้วระหว่าง ที่เขาประกอบกิจกรรม เรียกว่า เป็นสิริมงคลนั่นแหละ ถ้าความคิดของผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็น งานมงคล กิจกรรมที่เป็นมงคลเพราะสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ว่าธรรมชาติของเด็กก็เล่น แรกๆก็มีการตะโกนกันในที่ประชุมชน โอ้โห <laughs> แรกๆนี่ คนในที่ประชุมก็หันไปมองแบบยิ้มๆเอ็นดู เข้าใจเด็ก สักพักก็ตะโกนอีก คราวนี้คนก็สีหน้าเริ่มนิ่งเฉย พอมีครั้งที่สามก็เอาอีก <laughs> ไอ้ครั้งที่สามนี่เลยอาตมาก็นั่งสังเกตอยู่ว่า ญาติโยมก็มีสีหน้าอย่างไร คราวนี้ ก็รู้สึกว่ามีบางคนบางท่านเริ่มรำคาญสามเณรน้อย แต่มองไปด้วยสายตาที่ เคร่งขรึม คือดุด้วยสายตา ธรรมชาติของเด็กนี่เขาก็รู้นะพอมีปัญญาอยู่บ้าง พอผู้หลักผู้ใหญ่ญาติโยมเขามองด้วยสายตาที่ ดุ หรือจริงจัง เขาก็หยุดนิ่ง <laughs> ไม่สวดมนต์เพราะสวดไม่ได้ เพราะเขาเพิ่งบวชเข้ามาใหม่ แต่เขาเริ่มนั่งนิ่งประนมมือเรียบร้อยขึ้น <laughs> เนี่ยแสดงว่ามีปัญญาเดิมเป็นทุน อันนี้พอจัดพอสอนได้ อาทิกัลยาโน มัชเชกัลยาโน ปริโยสานกัลยาโน ตามลำดับ ของจิต ที่ได้รับการฝึกฝน ในเรื่องของการสวดมนต์นั้น การสวดมนต์มีหลายลักษณะ เป็นต้นว่าการสวดเดี่ยว สวดคนเดียว หรือสวดเป็นคณะ เช่นการทำบุญบ้าน ในงานต่างๆ5 รูปบ้าง9 รูปบ้าง สวดเป็นคณะ หรือบางครั้งก็สวดเป็นหมู่คณะหมู่ใหญ่ เหมือนสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติที่วัดดอนคลานที่ผ่านมานี้ สวดเป็นหมู่คณะหมู่ใหญ่ ก็มีผู้คนจำนวนมาก ทีนี้ถ้าพูดถึงการสวดมนต์นี่การออกเสียง หรือว่าการเปล่งอักขระ มีความสำคัญ จังหวะ ควนขนุนเรานี่ พระคุณเจ้าที่ท่านมีเสียงไพเราะเรียกว่าอันดับต้นๆอันดับหนึ่งก็คือ ท่านอาจารย์พระครูวิจิตรกิจจาภรณ์ รักษาการเจ้าคณะอำเภอศรีบรรพตนี่เวลาไปสวดมนต์กับท่านนี่เสียงท่านเพราะ โดยเฉพาะบทสักขตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง <laughs> บทนี้ท่านสวดเพราะ ในวันนั้นนี่อาตมานั่งใกล้ๆท่าน แต่ก็มีพระรูปหนึ่ง ท่านสวดด้วยเสียงดังแต่ คีย์หรือทำนองนี้ไม่ได้ คือไม่เข้ากับพวก ถ้าเล่งภาษาตายก็เรียกเสียงไม่เข้าวง <laughs> ถ้าเป็นโนรานั่งลงนี่เสียงไม่เข้าวง แต่ท่านก็ไม่รู้ตัวนะ ท่านก็ยังสวดเสียงดังโชว์ power ไปเรื่อยๆ ท่านอาจารย์พระครู ก็หันมามอง ด้วยสายตาที่เหมือนกับบอกว่า ไม่น่าจะใช่แล้วมั้ง <laughs> จะเล่งภาษา คนตัวไปก็เดี๋ยวมองแบบค้อนๆ ท่านก็ส่งไม้ค้อนมาให้เพื่อทุบเสียงนั้น แต่เจ้าของเสียงก็ยังไม่รู้ตัว ก็สวดต่อไปเรื่อยๆ ที่สุดก็ เสียงไม่เข้าก็ทนฟังกันต่อไปจนจบก็ต้องทำใจ ในเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่า มาจากหลายที่แต่ละคนแต่ละท่านก็ อาจจะตั้งจิตไว้ต่างกัน อาตมาพอรู้ว่า คนนี้รู้สึกอย่างไร เพราะว่าเวลาสวดมนต์อาตมาจะ สงบจิต คิดไปตามบทสวดมนต์บ้างหรือดูบรรยากาศรอบๆบ้าง แล้วนำประมวล นึกคิดพิจารณาว่าสวดมนต์นั้นเหตุการณ์อะไรสวดเพื่ออะไร แต่ว่าไม่ว่าสวดเพื่ออะไรนี่จิตของเราควรสงบแล้วส่งไปตามกระแสเสียง สำคัญคือท่วงทำนอง ถ้ารู้ตัวว่าเสียงไม่ไพเราะก็อย่าไปทำให้เป็นเสียงรบกวนคนอื่น แต่ถ้าใครที่มีพรสวรรค์ มีเสียง ดี ในทางโลกนี้ก็บอกว่า คนเก่งมีหลายลักษณะ ถ้าเก่งด้านไหนก็จะเรียกว่านักเลงด้านนั้น เช่น คนที่ ขออภัยคนเก่งเรื่อง วัวชนไก่ชนก็เรียกนักเลงไก่ชนนักเลงวัวชนนักเลงปลากัด <laughs> นั่นเขาเชี่ยวชาญชำนาญ นักเลงพระเครื่อง นักเลงด้าน ดนตรี นักเลงด้านกีฬาอะไรต่างๆคือนักเลงคือเก่ง หรือว่าเขาเรียกว่าเทพ หรือเซียนด้านใดด้านหนึ่ง จะมีความเชี่ยวชาญชำนาญเฉพาะด้าน นะ ทีนี้ ในทางธรรมนี่ก็มีธรรมะหมวดหนึ่งที่บอกว่า เวลาไปที่ไหนเราควรรู้หลักสัพพุริสธรรม7ประการ รู้เหตุ รู้ผล รู้ตน รู้ประมาณ รู้การ รู้ประชุมชนและก็รู้บุคคล หากใครก็ตามยึดหลัก7ประการนี้เนี่ย เวลาไป ร่วมกิจกรรมที่ไหนเราก็จะวางตนวางตัวได้ถูกนะคือรู้ตำแหน่งหน้าที่โดยเฉพาะ รู้ ก็เรียกว่ารู้ตัวรู้ตน ว่า ควร ทำหน้าที่อะไร นะ นั่นแหละ แล้ววันนั้นนี่ก่อนจะกลับ ก็พอดี รองเจ้าคณะจังหวัด ท่านพระอาจารย์พระมหาเชยศักดิ์สุนทรธรรมโม ซึ่งในวันนั้นท่านก็เป็นประธาน ท่านเดินมาพอดีอาตมาก็ ไป วันทายกมือไหว้ท่านแล้วก็พูดว่า วันนี้ก็มีสวดย่อด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้สวดทั้งหมดนะครับอาจารย์มีการย่อด้วย ท่านก็บอกว่าลุยแล้ว <laughs> ก็ว่าลุยแล้วคือสวดเยอะแล้วจริงๆนะอาตมานั่งนูนนาฬิกา บ่ายสองกว่าๆก็ ไปถึง เกือบ4 โมงเย็นนะ ก็ ชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงเต็มๆก็บอกลุยแล้ว ก็เลยถามท่านว่าเป็นยังไงบ้างครับจังหวะนี้ได้ไหม จังหวะพอดีไหมอาจารย์ เสียงนี่ได้ไหมทำนอง ท่านบอกว่า ได้แต่ปลาเราทำตาเร็วไป นะถ้าเร็วไปว่านี่โยมก็ตามไม่ทันท่านบอกว่าพระเรานะสวดได้เร็วได้เพราะรู้ เพราะสวดได้ แต่โยมนี่เขาไม่ค่อยได้สวด ถ้าเร็วกว่านี้โยมก็จะสวดไม่ได้ท่านว่า <laughs> คือเรื่องของ การทำหน้าที่ เอาละวันนี้ธรรมะ เมื่อสักครู่นี้พูดถึงสามเณรและเวลานี้ก็ยังอยู่ใน ช่วงปิดภาคเรียน หลายๆวัดก็มี การจัดโครงการสามเณรภาคฤดูร้อน จังหวัดพัทลุงเราก็มีการ จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันก่อนที่วัดคูหาสวรรค์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอควนขนุนท่านก็ไปร่วมด้วยและท่านก็ รับเป็นภาระธุระ สามเณรโครงการมาอยู่ที่วัดลานแซะด้วย นะอาตมาก็มีโอกาสไป สนทนากับท่านวันหนึ่ง ตอนที่ นักเรียน หรือว่าสามเณรเข้ามา อยู่ใหม่ๆ ก็ ท่านบอกว่าเด็กเนี่ย ก็ต้องมีการฝึก ถามว่าเด็กคืออะไร เด็กก็คือผู้ที่ยังอ่อนวัยอ่อนเยาว์ ควรได้รับการฝึกฝน แต่การฝึกฝนนั้นก็ต้องเริ่มจาก ง่าย ไปหายาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีวิธีการ เหมือนหลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่า ยุวชนนี้ต้องให้ศีลธรรม เพราะอะไร เพราะศีลธรรมของยุวชนคือสันติภาพของโลก นี่ท่านมองไปไกลถึงอนาคต แล้วปัญหาในโลกทุกวันนี้มีมากมาย สิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาได้นั้น ไม่ใช่วัสดุอุปกรณ์อันใดเลย แต่สิ่งที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ก็คือธรรมะ เพราะธรรมะนั้น ใช้ได้กับทุกระบบ ทั้งการบ้านการเมืองกฎหมายการปกครองเศรษฐกิจ การศึกษาดนตรีกีฬา ล้วนแต่สามารถนำธรรมะเข้าไปใช้ได้ทั้งหมด เนื่องจากว่าธรรมะนั้นจะก่อให้เกิดความสงบสุขและสันติภาพได้อย่างแท้จริง และชีวิตมนุษย์ของเราทุกช่วงวัย ตั้งแต่เด็ก วัยกลางคนจนถึงสูงอายุ ก็ต้องใช้ธรรมะ เด็กนี่ สามารถสร้างได้ปั้นได้ โดยการควบคุมพฤติกรรมของเขาให้อยู่กับร่องกับรอย ถ้าจะถามว่าปัญหาของเด็กทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่อดีตปัจจุบัน หรือในการอนาคตข้างหน้าปัญหาของเด็กเกิดอะไร ปัญหาของเด็กก็คือการเกเรก้าวร้าว อันนี้เราจะไม่พูดถึงเด็กที่มีบุญเกิดมาดีนะ หรือว่านอนสอนง่ายอันนี้ไม่พูดแต่พูดว่า ปัญหาของเด็กคือเกเรก้าวร้าว ฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ในการ ให้การอบรมสั่งสอน เพื่อป้องกันไม่ให้เขาสุ่มเสี่ยง พฤติกรรมที่จะก่อให้เกิดอันตรายทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สิน ธรรมะจึงต้องนำมาใช้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเยาวชน เนื่องจากว่าเด็กนี่ ยังขาดความรู้ โดยเฉพาะขาดความรู้เรื่องตัวเอง <laughs> เขาไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม นอกจากเกิดมากินมาเล่นแล้ว มีชีวิตอยู่เพื่ออะไรนี่เด็กไม่ได้คิดหรอก <laughs> คิดอย่างเดียวคือกินกับเล่นสนุก ถ้าหากว่าพ่อแม่ไม่ได้ ใช้ธรรมะปลูกฝังตั้งแต่เด็กนี่ปัญหามันจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเขาไม่รู้ ดังนั้นเยาวชนนี่ควรได้รับ การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีธรรมะ หรือครอบครัวนี่ต้องมีรากฐานของธรรมะเป็นเครื่องหล่อหลอมเด็กให้มีคุณภาพ เราจะเห็นได้ว่าการผลิต ของใช้ต่างๆนี่เบ้าแบบ สิ่งที่หล่อหลอมนี่สำคัญ อย่าง บริษัทที่ได้รับเขาเรียกอะไรมอก.ใช่ไหม หรือการรับรองรับประกันคุณภาพ QC อะไรต่างๆนี่ แบบ ต้องผ่าน มาตรฐาน นี่ทางจิตมันก็เหมือนกัน การฝึกคนฝึกมนุษย์ก็เหมือนกัน <laughs> รากฐานสำคัญคือครอบครัว แม้ว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยี มันจะมีความเจริญก้าวหน้าเกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมามากมาย ยิ่งเกิดนวัตกรรมใหม่ขึ้นมานี่ ความ ห่างกันระหว่างบุคคลก็มีมากขึ้น ความแตกต่างระหว่างบุคคลก็เพิ่มมากขึ้น หรือว่า ช่วงชั้นทางความคิดก็ต่างกันมากขึ้น เนื่องจากว่าสังคมนี่ อยู่ในยุคของการแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นแข่งกับเวลาบ้างอะไรบ้าง นะ ก็เลยการเอาใจใส่ ในเรื่องของจิตใจมันก็จะขาดหายไป แล้ว ถ้าพูดถึงครอบครัวนี่ปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยเราจะพบเห็นว่า ปัญหาการหย่าร้างของพ่อแม่ การแยกทางกันนี่ มีมากกว่าแต่ก่อน เมื่อก่อนถ้าเกิดว่าสามีภรรยาทะเลาะวิวาทกัน ผู้หลักผู้ใหญ่ ฝ่าย พ่อก็ดีฝ่ายแม่ก็ดี หมายถึงว่าฝ่าย พ่อตาฝ่ายแม่ยาย ฝ่ายพ่อผัวแม่ผัวเขาก็จะ ประคบประหงม หรือว่า ให้มีการประนีประนอมรอมชอมกัน แม้แต่เวลาไป <coughs> ต้องการจะหย่า จะไปจดทะเบียนหย่ากัน นะตอนแรกจดทะเบียนสมรสใช่ไหม <laughs> พอทะเลาะกันก็จะไปจดทะเบียนหย่าร้าง ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเกลี้ยกล่อมเจรจาให้คิดให้ดี นะขอให้เวลากลับไปทบทวน <laughs> แต่สมัยนี้อาจจะไม่ใช่แล้วเอ้ามาอยากหย่าก็หย่าให้เอ้าจบกันไป ถือเป็นเรื่องปกติแล้ว เนี่ย แต่ว่าผล กระทบที่ตามมาก็คือเกิดกับเด็ก ที่เขาบอกว่า เด็กมักจะมีปัญหาตามมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวบุคคล หรือว่าบุญของเด็กด้วยนะ เราจะพบว่ามีเด็กส่วนหนึ่ง ไม่ว่าครอบครัวมีปัญหา พ่อแม่แยกทาง อยู่กับย่าอยู่กับตาอยู่กับยาย เขาก็ไม่มีปัญหา สามารถ เป็นเด็กดีหรือคนดีได้ แต่มันเป็นส่วนน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหา ถ้าครอบครัวมีปัญหาเด็กส่วนใหญ่จะมีปัญหา ส่วนที่ ได้ดีนั้นเป็นส่วนน้อย เนี่ย เราจึงมาวิเคราะห์หรือคิดดูว่า ไอ้เด็กส่วนน้อยที่เขาได้ดีนี่เพราะอะไร ทั้งที่เป็นปัญหาเหมือนกัน ก็จะพบได้ว่า เด็ก ที่ครอบครัวมีปัญหาแต่ตัวเขาไม่มีปัญหาเพราะ ครอบครัวนั้นปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่เด็ก สอนให้เขาเห็น หรือทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้เขาสัมผัส พ่อแม่ปู่ตายายยาย จะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือว่าตาเดี่ยวยายเดี่ยวก็ตาม <laughs> ทำหน้าที่อย่างดี นะ คือ ทำให้ ได้รับความอบอุ่นนั่นเอง ไม่ว่าขาดคนใดคนหนึ่งก็ตามแต่ว่า ทำบทบาทหน้าที่ ให้เต็มที่ทุกด้าน เด็กเขาก็จะไม่มองว่าขาด แต่มองด้วยความเข้าใจ หรือแม้ว่าถ้าขาด ก็จะมองส่วนที่เหลือ เหมือนกับว่าเรา ขาดแคลนอะไรบางอย่าง แต่ว่าถ้าคนที่ มี positive thinking หรือว่าคิดดีคิดบวกนี่จะมองว่าส่วนที่เหลือยังมีประโยชน์อยู่ส่วนไหน ทำได้ก็ทำในส่วนนั้นให้ดี เป็นเท่าทวีคูณขึ้นมา ก็จะไปชดเชยหรือว่าทดแทนส่วนที่ขาดได้ เติมเต็มในจิตใจที่มัน เรียกว่า ขาดความ อบอุ่นหรือ ขาดความรู้สึกที่ดีสามารถไปเติมเต็มในส่วนนั้นได้ หรือปัญหาการ <coughs> หารายได้ พ่อแม่มุ่งใช้เวลาในการหาเงิน จนไม่มีเวลาในการ สอนลูกหรือว่าดูแลพฤติกรรมของลูกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน ทำให้ครอบครัวขาดความสมดุล เมื่อขาดความสมดุลก็เกิดความเปราะบาง <laughs> พอเกิดความเปราะบางก็เปราะบางปัญหาก็ตามมา แต่ก็ต้องเห็นใจพ่อแม่ว่าทุกวันนี้ ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น หรือที่เขาพูดกันว่าค่าครองชีพนั่นเอง มันสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์การศึกษาอาหารการกิน ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรศัพท์ <laughs> ค่ารถค่าเดินทาง ทุกอย่างมีแต่ค่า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  <laughs> ทำให้เกิดความเครียด เพราะฉะนั้นเอง แม้ว่า จะมีปัญหาทาง เรื่องของ เศรษฐกิจ แต่ถ้าคนที่รู้จักใช้ธรรมะก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้กันไป เพราะมันไม่ใช่มีแค่เรา ที่ประสบปัญหานี้ ทุกครอบครัวก็เหมือนกัน แต่ทำไมครอบครัวหนึ่งเขาอยู่ได้ ไม่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของเหตุปัจจัยภายนอกแต่เหตุปัจจัยภายในคือจิตใจเขา ไม่มีปัญหามากนักเพราะรู้จักบริหารให้ถูกต้อง มีผู้รู้ท่านกล่าวว่าหลักการบริหาร ให้ครอบครัวมีความ อยู่กันอย่างอบอุ่นถูกต้องนี่ หรือว่าไม่เป็นปัญหานี่หนึ่งความรัก หมายถึงว่า ให้เขารู้จักรัก ผู้มีบุญคุณก่อน รักพ่อรักแม่รักครูอาจารย์รักสถาบัน แล้วสูงสุดคือรักเพื่อนมนุษย์ รักตัวเองด้วยรักตัวเองก็คือไม่ทำตัวเองให้เดือดร้อน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอบายมุขต่างๆนี่คือเรื่องของความรัก <coughs> สองเรื่องของการเรียนรู้ มนุษย์เกิดมานี่ต้องเรียนรู้ เรามีพฤติกรรมการเรียนรู้ตั้งแต่เกิดมาแล้ว ยกตัวอย่างตอนเด็กๆ <laughs> เราไปฉวยไปหยิบอะไรบ้างก็เอาเข้าปาก ใช่ไหม บางอย่างมันก็หวานบางอย่างมันก็ขม <laughs> ของหวานนี่ชอบกินชอบกลืนแต่พอของขมนี่ หน้าเบี้ยว หน้าบู้หน้า บึ้ง เห็นไหมเรียนรู้หรือของร้อนของเย็น แมลงสัตว์กัดต่อย รู้ว่าตรงไหนอันตรายไม่อันตรายนี่เรียนรู้ตั้งแต่เด็ก โดยสัญชาตญาณหรือพฤติกรรม ต่อมาเรียนรู้ด้วยการศึกษาสติปัญญา และก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งของตนเองและของบุคคลรอบข้าง นี่ก็เรียกว่าต้องมีการเรียนรู้ ทั้งทางโลกและทางธรรม ประกอบร่วมกันไป จากนั้นพฤติกรรมในการควบคุมตนเอง ที่บอกว่าควบคุมตนเองคือ ละชั่วทำดีนั่นเองตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่บอกว่าละชั่ว สิ่งใดที่เป็นบาปอกุศล เพราะมันจะให้ผลเป็นทุกข์ก็ละซะ สิ่งใดที่เป็นความดีนี่ก็ต้องสร้างเพิ่มให้มีมากขึ้นนั่นเอง แต่สำคัญก็คือละชั่ว ป้องกันตนเองไม่ให้ตกอบาย ธัมโมอเวรักขติธัมมจาริงธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม แล้วอะไรที่รักษาที่สุดก็คือหลักศีลเบื้องต้นศีลห้า แต่ตัวนี้เป็นตัวควบคุมที่ดีสุด สังคมไทยนี่ดีอย่างหนึ่ง เวลามี พิธีกรรมทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนที่วัดที่บ้าน เราก็จะมีการอาราธนาศีลรับศีล เนี่ยปลูกฝังให้เป็นอุปนิสัย เมื่อรับเอาไว้แล้วสามารถควบคุมตนเองได้ จริงๆ5ข้อนี้มันก็ครบแล้วนะ มันคุ้มครองโลกได้แล้ว แต่สำคัญคือนำมาใช้ได้จริง เนี่ย จึงจะ สามารถเรียกว่าควบคุมตนเองได้ ต่อไปเรื่องของ ความคิด สร้างสรรค์ หรือว่าให้คิดเองก็นี้ ทุกคนนี่มีสิทธิ์ที่จะคิดเอง เพราะคนเรานี่ ย่อมมีความคิดที่แตกต่างกัน อิสระทางความคิด <laughs> นะ มักจะมีคำถามใช่ไหมเหมือนตอนวันเด็กที่เขาถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร หรือไม่ต้องรอถึงวันเด็ก ถามตอนนี้เลยก็ได้ ว่าลูกอยากเป็นอะไร หนูอยากเป็นอะไรลูกเณร อยากเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวช่วง เปิดภาคเรียนนี่ ถ้าอยากเป็นอะไรนี่ตั้งใจเรียนในสิ่งนั้นหรือทำสิ่งนั้นให้ดี นี่แหละ ให้เขามีจินตนาการในทางที่ถูกต้องสำคัญคือต้องมีสัมมาทิฏฐิ ให้คิดในทางที่เป็นกุศล ในทางสุจริต อันนี้ก็ได้แล้วแล้วก็ให้เป็นอิสระในทางความคิด แล้วประการหนึ่ง ก็คือธรรมะนี่ ดูเหมือนจะไม่เข้ากับทางโลกแต่ว่ามันอยู่ในโลก คือบางอย่างสอนให้รู้จักปล่อยวางบ้าง เพราะคนเรานี่ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกอย่างอย่างที่คิด เหมือนกลอนบทหนึ่งที่ นำมาพูดหลายๆครั้งแล้ว ถ้าหากว่าได้ทุกอย่างอย่างที่คิด ทั้งชีวิตนี่จะเอาของกองที่ไหน อาจจะได้บ้างเสียบ้างช่างประไร นี่แหละไซชีวิตมนุษย์ มีความเปลี่ยนแปลง <laughs> บางครั้ง พลัดพรากหรือว่าไม่ได้สิ่งที่พอใจถูกใจก็ต้องรู้จักปล่อยวาง ยกตัวอย่างตอนนี้เด็กที่ โด่งดังในโลกโซเชียลก็คือนอกจากน้องไนท์แล้วนี่ น้องอีกคนคือน้องใบบุญ น้องใบบุญนี่น่ารักมาก พ่อแม่สอนดีและน้องก็มีบุญจริงๆตอนนั้นเห็นไปออกรายการโหนกระแสที่หนุ่มกรรชัยสัมภาษณ์น้องว่า ทำไมจึงอยากจะบวชทั้งที่อายุแค่6 ขวบ น้องใบบุญตอบว่า ก็ชีวิตนี้มีแต่ความทุกข์มีแต่ความทุกข์ หนุ่มกรรชัยก็เลย สัมภาษณ์ว่าไหนลองบอกลุงสิ ไอ้ความทุกข์ที่ว่านี่มันมีตัวอย่างให้เห็นไหมยกตัวอย่างให้ดูหน่อย น้องใบบุญก็ตอบว่าเหมือนเราไปโรงเรียน เล่นสนุกกับเพื่อน พอถึงเวลาเลิกเรียนเราต้องแยกย้าย เรากำลังสนุกอยู่ แต่พอแยกย้ายเนี่ยเราก็รู้สึก เป็นทุกข์แล้ว ที่ต้องพลัดพรากจากเพื่อนโอ้โห นี่เด็ก6 ขวบ เด็กอายุ6 ปีแต่ผู้ฟัง <laughs> คิดได้ปะนี่ แล้ว พิธีกรก็ถามต่อว่า แล้วถ้าเกิดว่า มีคนมาด่าว่าเราล่ะเราจะ ทำอย่างไร เนี่ย ถ้าไปถามคนอื่นนี่หรือไปถามเด็กอื่นนี่เขาอาจจะตอบว่า ต่อยมันเลย หรือว่าด่ากลับอะไรเงี้ย แต่น้องใบบุญไม่ได้ตอบอย่างนั้น ก็ตอบว่า ก็ถ้าใครมาด่าเราเนี่ย ให้เราเมตตาเขาให้เราปล่อยวางคำด่า เพราะคนที่ด่าเรานั้นเขาก็มีทุกข์อยู่แล้ว นะเขาก็เป็นทุกข์ของเขาเอง เราอย่าไป ตอบโต้เพราะการตอบโต้นั้นเป็นกรรมเหมือนกันแต่การปล่อยวางนั้นทำให้เรา ไม่เป็นทุกข์ โอ้นี่เด็ก6 ขวบพูดท่านว่า มีบุญจริงๆนี่แหละในข้อนี้ที่บอกว่า บางครั้งนี่สอนให้ลูกเรารู้จักปล่อยวางบ้าง นะไม่ใช่ว่า มุ่งเอาชนะแข่งแย่งแข่งขันอย่างเดียว นะแข่งขันได้แต่ว่า ไม่แข่งขันแบบเอาเป็นเอาตาย <laughs> เนี่ยอันนี้สอนได้นี่คือธรรมะ ครอบครัวจึงเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะทำให้ลูกหลานเติบโตไปอย่างมีคุณภาพ โดยการ ฝึกศึกษาอบรมโดยสำคัญคือ ให้มีสัมมาทิฏฐิ เพราะชีวิตมนุษย์นั้นมีปัญหาเนื่องจากว่ากิเลส และถามว่ากิเลสที่เป็นปัญหาหลักๆคืออะไร หลักๆก็คือ ตัณหามานะทิฏฐิ สามตัวนี้แหละ จริงๆแล้วถ้าเป็นธรรมะชั้นลึกนี่ พระพุทธเจ้าบอกว่า ให้ฆ่า ให้ฆ่า คำว่าฆ่านี่ไม่ได้ใช้อาวุธแต่ว่าใช้ธรรมะในการฆ่าหรือละ ตัณหามานะทิฏฐิตัวนี้ เนี่ยก็ค่อยสอนกันไปท่านกวาง เวลาหมดแล้วตอนนี้ มีโอกาสค่อยว่ากันอีกพรุ่งนี้ท่านกวางก็ขออนุโมทนา กับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายนั้นมีความสุขมีความเจริญคิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นจงประสบเร็จทุกคนทุกท่านพบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เจริญพร